Super Chart
อันดับที่ สอง มักเอื้อยโลด แสงดาวพิมพ์มศรี ยังแรงไม่หยุดยอดวิวยอดขอฟังไม่ลดลงเลยสำหรับมักเอื้อยโลดซิงเกิลล่าสุดของอินดี้สาวแสงดาวพิมพ์มศรีที่เนื้อหาเพลงดนตรี เอ็ม วี ลงตัวสุดๆยิ่งดูยิ่งน่ารักหนุบหนับหนุบหนับแถมเจ้าตัวก็ยังถ่ายทอดออกมาได้สดใสมากๆโดยเฉพาะตามคลื่นวิทยุก็ถูกขอฟังแบบกระหน่ำทำให้ซิงเกิลนี้ติดชาร์ตไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างที่สิบอันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยซิงเกิลนี้ก็ขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ แสงดาว PT Music นะคะ เจ้าของผลงานเพลงมักเอื้อยโลด วันนี้ก็มาบวชนะคะ ที่จังหวัดมุกดาหารเลยถือโอกาสเอาบุญมาฝากแฟนๆชาวลูกทุ่งรักไทยนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมาขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ ที่ให้การตอบรับแล้วก็เข้ามาฟังเพลงกันเยอะมากๆ จนตอนนี้เพลงของแสงดาวนั้นติดชาร์ตที่สิบของลูกทุ่งรักไทยนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่ดีเจ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม ก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนแสงดาว ให้การสนับสนุนเพลงมักเอื้อยโลด ก็เข้ามาฟังกันได้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย